หมื่น บาท ซื้อ ห้า ลังแถม บี วัน มูลค่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ซื้อ สิบห้า ลังแถม บี วัน มูลค่าหกล้านหนึ่งแสนบาท ซื้อ สามสิบ ลังแถม บี วัน มูลค่า สิบสาม ล้านบาท ซื้อ ห้าสิบ ลังแถม บี วัน มูลค่า ยี่สิบสอง ล้านบาท แถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชน เพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด
ครับอยู่กันต่อในช่วงที่สองของรายการเจาะลึกขายตรงนะครับคุณครับในช่วงนี้เรามาดูกันที่การทำตลาดขายตรงนะครับแบบที่เขาเรียกว่า auto run นั่นเองนะครับ auto run เนี่ยมันลักษณะเป็นยังไงครับพี่วิษณุครับ
คือ auto run มันก็คือเป็นการต่อสายงานโดยที่อย่างสมาชิกที่ลงรหัสเอาไว้นะครับ
ครับ
ไม่เคยสปอนเซอร์ใครเลยนะครับมีคนสปอนเซอร์มีคนต่อสายงานให้คุณโดยอัตโนมัตินะครับคือระบบ auto run มันจะเป็นระบบที่ force ให้รหัสสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับจะต้องถูกบังคับให้เข้ากระบวนการในการต่อสายงานนะครับซึ่งจะมี pattern หรือรูปแบบที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นสเปคที่จะต้องต่อสายงานอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้า คนที่มาลงรหัสเอาไว้ไม่ทำอะไรเลยนะครับแต่เมื่อมาอยู่ยืนอยู่ในตรงท่ามกลางตรงนี้แล้วนะครับมันก็อาจจะอาจจะได้อานิสงส์นะครับในเรื่องของการที่มีคนมาต่อสายงานให้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคำนวณผลประโยชน์เป็นคะแนนอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในหลายๆ ครั้งที่เราติดตามในเรื่องของการทำธุรกิจขายตรงจะเห็นว่าสิ่งที่เป็นปัญหาไปอย่างมากก็คือนี่แหละความเอารัดเอาเปรียบ ระหว่างคนที่ทำงานเครือข่ายด้วยกันนะครับคนทำงานเยอะนะครับแต่ก็ต้องไปช่วยคนที่ไม่ทำงานนะครับมันก็เกิดเลยกลายเป็นปัญหาที่เป็นระบบที่ไม่ค่อยมีใครทำและประสบความสำเร็จนะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีบางบริษัทนะครับคือใช้แบบระบบ auto run ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันสำเร็จในระยะแรกๆระยะหนึ่งนะครับแต่ทำไปถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ยคนมันก็เริ่มมีความคิดมีความรู้สึกว่าเออทำไมเราจะต้องไปช่วยคนอื่นทั้งๆที่เขาก็ไม่ช่วยตัวเองเลย แต่ในฐานะที่เป็น upline นะครับจำเป็นจะต้องสร้างสายงานใหม่ๆขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นระบบก็จะ force ให้ upline ต้องต่อสายงานให้ downline โดยอัตโนมัติ มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เรียก auto run นะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยในในส่วนหนึ่งที่เราเราติดตามดูจะเห็นว่าแม้กระทั่งระบบ binary นะครับ มีสองสายงานนะครับมีทั้ง ทั้งซ้าย front line ด้านซ้ายมือก็คือทีมซ้ายทีมขวาทีมจะเรียกว่า เขาเรียกสองทีมแล้วกันนะครับจะเป็นระบบสองขานะครับเพราะฉะนั้นในสองขานี้คนที่เป็น
ครับ
upline นะครับเขาก็บางครั้งเพื่อเป็นการจูงใจให้ลูกทีมอยากจะมาทำงานร่วมกับเขานะครับก็ไม่อยากให้คุณเหนื่อยเกินไปนะครับก็ผมจะช่วยคุณหนึ่งสายงานแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นสายงานที่ทิ้งดิ่งยาวเป็นลูกชิ้นปิ้งเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นสายงานที่แม่ทีมลำเลียงต่อให้ จะว่าไปก็เป็นกึ่งกึ่ง auto run เหมือนกันแต่จะชื่อ auto run แค่ข้างเดียวนะครับแต่ในส่วนของอีกข้างหนึ่งนะครับก็เป็นหน้าที่ลูกทีมคุณก็จะต้องไป
ต้องทำงานหาลูกทีมมาต่อเอาเอง แต่ถ้าเหมือน
อ่า
auto run เนี่ยคือสมมุติว่าผมเป็นสมาชิกเหมือนกัน
อืม
แล้วผมก็ไปสมัครเอาไว้ สมมติผมอยู่ใต้พี่พิษณุเนี่ย
ครับ
พอผมสมัครปุ๊บผมก็ไม่หาแล้ว
อืม
ถ้าพี่พิษณุอยากอยากจะได้คะแนนอยากได้อะไรพี่ก็ต้องไปหาคนมาแล้วมาต่อให้ผมเองอย่างนี้
ถูกต้อง
มันก็อย่างนี้มันก็เหมือนเป็นการเอารัดเอาเปรียบกัน
มันก็จะต้อง ก็ก็เป็น
เพราะเพราะเหมือนบางคนเข้ามาแล้วเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์อย่างเดียว โดยที่ไม่ต้องทำงานอะไรเลย ไม่ต้องเหนื่อย
อืมแต่ถามว่ามันดีไหม ในความรู้สึกคนไอ้คุณเข้ามาเลยที่ไปทำงานคุณก็ได้ตังค์
ครับ
มันทำให้องค์กรมันโตเร็ว มันมีจุดที่ดึงดูดคนตรงนี้ก็คือว่าคนที่จะทำเครือข่ายเขาก็บอกว่าเออถ้าคุณจะต้องทำงานหาทั้งสายงานทั้งสองสายงาน คุณจะไม่มีใครช่วยคุณเลยคุณจะต้องใช้ศักยภาพความสามารถที่คุณมีอยู่ทั้งหมดทำทั้งทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่าครับ
คนมันก็ไม่อยากเข้ามาแต่ถ้าบอกเฮ้ยเข้ามา ปะเหมาะข้อดีแม่ทีมเก่งๆช่วยต่อ downline ให้คุณนะครับเป็นระบบ auto run คุณเข้ามาถึงคุณไปหย่อนรหัสตุ้มนะครับทุกคนก็ต่อสายงานให้คุณนะครับบางทีถ้าเจอแม่ทีมแข็งๆแล้วก็เขาสนับสนุนนะครับต่อสายงานทิ้งดิ่งลงมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเป็น auto run อัตโนมัติอย่างนี้นะครับคุณก็อาจจะได้ประโยชน์นะครับคือคนมองเนี่ยเรามองจากข้างนอกนะครับว่าเขาสนใจจะมาร่วมธุรกิจกับเราเนี่ยเขามองตรงจุดไหนแต่เขามองว่าถ้าทำธุรกิจกับเราทำง่ายได้เงินเร็วนะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เครือข่ายมันโตเพราะฉะนั้น auto run ทำให้องค์กรเนี่ยมันโตเร็วมากนะครับอาจจะเร็วกว่า
ครับ
binary มากกว่าเป็นสิบเท่าด้วยซ้ำไป
ตอนนี้ในเมืองไทยยังมีอยู่ไหมครับ ระบบการทำขายตรงแบบ auto run อย่างนี้
จริงๆก็ยังมีอยู่บ้างนะครับแต่ก็คงไม่ให้ auto run ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็อาจจะให้คุณออกแรงบ้างนะครับเพราะว่าการทำ
ครับ
auto run ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็หมายความว่าคุณไม่เคยไปแนะนำใครมาต่อสายงานของคุณเองเลยนะครับแม้แต่หนึ่งรหัสก็ไม่มีเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าคุณยืมมือคนอื่นต่อสายงานให้กับคุณนะครับอาศัยคนที่หวังที่อยากจะเติบโตหวังอยากดักได้ผลประโยชน์จากบริษัทนะครับก็ไปสร้างสายงานมาเพราะฉะนั้น auto run มันก็จะเป็นระบบที่บริษัทเขาออกแบบไว้ให้ ทีมลูกทีมใหม่ๆนะครับสมาชิกใหม่ๆเข้ามาต่อหางนะครับก็ยาวเป็นหางว่าวในลักษณะที่ที่เหมือนกับว่าจงใจเสมือนหนึ่งกับว่าให้คนที่มีรหัสทุกรหัสที่อยู่ในเครือข่ายนี้ได้ผลประโยชน์ทุกคนนะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียอยู่นะครับแต่ว่าไอ้ส่วนที่มันเป็น ข้อข้อเสียก็คือว่า <coughs> คนที่มาอยู่ใน auto run เนี่ยทำระบบในระบบสายงานแบบ auto run มันก็จะทำให้ ทำไปแล้วทิ้งๆกว้างๆนะครับก็คือมาช่วงแรกๆมีเหมือนกับว่า สร้างภาพว่าตัวเองมีเครือข่าย มีคนที่มี connection ที่กว้างขวางนะครับ
ครับ
มีคนที่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เยอะมีสายงานที่พร้อมจะมาร่วมหัวจมท้ายกับคุณเยอะ แต่พอเอาเข้าจริงนะครับมันก็เหมือนกับหลอกล่อแม่ทีมนะครับว่าเข้ามาแล้วจริงๆคุณไม่มีน้ำยาอะไรเลย หย่อนรหัสไปแล้วคุณก็นิ่งเสร็จแล้วถ้าเป็น auto run อย่างนี้มันก็เกิดกระบวนการที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นเนื่องจากว่าคนที่เข้ามาโดยที่ เหมือนกับว่าสร้างภาพว่าตัวเองยิ่งใหญ่
คือเหมือนกับต้องการที่จะเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะหาผลประโยชน์จากรูปแบบขายตรง
นะ ครับ
อย่างนั้นเองอย่างนี้ถ้ามันอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยบริษัทก็แทบจะไม่มีความมั่นคงนะครับทางนี้
คือมันมันมันบริษัทเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้เราพูดถึงในส่วนของคนทำธุรกิจเครือข่ายด้วยกันเอาแบบระดับสมาชิกด้วยกันนี่แหละนะครับคือมันมีมุมมองมีความรู้สึกแม้กระทั่ง
ครับ
binary แล้ววันนี้นะครับมันก็ยังเกิดปัญหาอย่างนี้อยู่เหมือนกันนะครับหนึ่งอาจจะโดนแม่ทีมอาจจะโดนตำหนิก็ได้ว่า คุณ recruit ผมเข้ามาร่วมงานกับคุณคุณรับปากว่าคุณจะช่วยผมอย่างงู้นอย่างนี้ถึงเวลามันก็มีการข้อโต้แย้งกันอยู่นะครับว่าถึงเวลาเอาจริงๆคุณก็เหมือนกับลอยแพเราต้องออกแรงทำเองอะไรเองทั้งหมดมันก็มีหลอกกันไปหลอกกันมาแม่ทีมหลอกลูกทีมก็บอกว่าเดี๋ยวอีกอีกทีมนึงจะหาคะแนนมาช่วยอีกข้างนึงแต่เอาเข้าจริงต้องทำเองทั้งสองข้างก็โดนมาแล้วเหมือนกัน
ครับ
หรือแม้กระทั่งลูกทีมไปหลอกแม่ทีมบอกผมเนี่ยมีเครือข่ายเยอะมี network เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรจะวางตำแหน่งให้ผมดีๆหน่อยแล้วเสร็จแล้วคุณต้องโชว์ให้เห็นว่าอีกข้างหนึ่งคุณมีแน่นอนเดี๋ยวผมถึงจะเข้ามาระวางตำแหน่งให้ผมดีๆด้วยนะครับถึงจะมาร่วมงานด้วยพอเอาเข้าจริงทำเข้าจริงปรากฏว่า ยาวเป็นลูกชิ้นข้างเดียวนะครับอีกข้างหนึ่งเป็นเขาเรียก แทบจะไม่มีคะแนนเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าการสร้างเครือข่ายมันมันมีทั้งเรื่อง ลวงเรื่องจริงนะครับคละเคล้ากันอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็อยู่ที่ว่า ผลงานแต่ละคนนะครับที่ตั้งใจทำจริงๆนะครับมันก็จะต้องมาดูว่าทำยังไงถึงจะ ให้เกิดความเขาเรียกว่า <coughs> ยุติธรรมทุกฝ่าย นะครับบริษัทเนี่ยถามว่าเป็นผู้เหมือนกับเป็นกรรมการ
ครับ
เห็นแม่ทีมกับลูกทีมทำงานร่วมกันบางทีก็รู้สึกว่าเอารัดเอาเปรียบกันอยู่แต่โดยระบบไปทำอะไรไม่ได้นะครับลงรหัสไปแล้วคุณอยู่ข้างล่างครับคุณจะไปสับกับหัวกับหางว่าอยู่ข้างบนครับ มันมันทำไม่ได้มันผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นรหัสนี่มันก็มีกฎหมายกำกับอยู่ว่าคุณจะไปถอดรหัสเขาออกหรือจะไปสับเปลี่ยนโยกย้ายเขาไปอยู่ที่ไหน
ให้ให้ใครไปอยู่ตำแหน่งไหนอะไรยังไงไม่ไม่ได้
ต้องมีมอบอำนาจ ต้องมีหนังสือมอบอำนาจได้รับฉันทานุมัติจากนายกในขอให้ เอารหัสออกได้อะไรอย่างนี้เจ้าตัวต้องยินยอมแต่ถ้าบริษัทจะไปทำโดยพลการก็มีความผิดเหมือนกันถ้ามีการฟ้องร้องขึ้นมามันก็ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของ
ครับ
เรื่องของในเรื่องของหลักของ ธุรกิจขายตรงนะครับมันมีทั้งกฎหมายมีทั้งเขาเรียกว่า ระเบียบปฏิบัติของมันอยู่นะครับซึ่งคนที่ทำธุรกิจด้วยกันเนี่ย มันต้องมีเขาเรียกว่าเข้าใจวัฒนธรรมการทำธุรกิจร่วมกันนะครับแต่ถ้าจะไปเดินในแนวที่จะเอารัดเอาเปรียบเขาเนี่ยมันสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีปัญหานะครับคือองค์กรคุณ ถ้าคุณไม่ไปเขาก็ไป มันต้องไปกันข้างใดข้างหนึ่งก็อย่างที่เราเห็นในหลายค่ายนะครับ
ครับ
ขายตรงก็จะมีแม่ทีมถอดออกไปอยู่บริษัทนู้นบริษัทนี้อยู่เรื่อยๆเนื่องจากว่าทำไปแล้ว มาถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยมันก็เริ่มรู้สึกว่าเออรู้สึกเหนื่อยอยู่คนเดียวนะครับ มีแม่ทีมมีแม่ทัพใหญ่ๆแม่ทัพในกองเป็นร้อยเป็นพันคน แต่ต้องมายืนโดดเดี่ยวทำหนักอยู่คนเดียวแล้วก็รับใช้เพื่อหาคะแนนไปสนับสนุนให้เขาเพื่อรับผลประโยชน์มันก็ยิ่งคิดมากเข้าไปใหญ่นะครับตรงนี้มันเกิดความรู้สึกกันได้นะครับแต่ว่าหลักการขายตรงก็ต้องอย่างที่เราคุยกันมาหลายเทปแล้วนะครับก็คือมันอย่าไปมองคนอื่นเป็นตัวตั้งเพราะฉะนั้น ต้องหันมามองตัวเราว่าเรา ต้องมีความมั่นใจในตัวเองว่าถ้าพร้อมจะมาทำ คืออย่างน้อยคุณจะต้องไม่ง้อใครเลย
ต้องมีความพร้อมแล้วก็ตั้งใจเต็มที่จะทำดูอย่างเหมือนบางบริษัทเนี่ยคือคือเขาจะเน้นเลยว่าต้องทำงานกันเป็นทีมต้องสามัคคีต้องช่วยกันทำงานแล้วก็ต้อง
ถูกต้อง แต่คิด
พากันไป
ต้องสร้างวัฒนธรรมในองค์กรขึ้นมาหล่อหลอมขึ้นมาให้เกิดพลังขึ้นมาแล้วก็จะต้องสร้างความรู้สึกให้มันเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน
ต้องไปพร้อมๆกัน ครับ
อย่าไปสร้างความให้มันรู้สึกว่าแบกแตกแยกให้มันความรู้สึก
เหมือน เหมือนว่าเราทำอยู่คนเดียวหนักเหนื่อยอยู่คนเดียวทำเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่น
อ่า อ่าไปคิดอย่างนี้มันก็เลย องค์มันพังมันจะแตกได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องสร้าง
ครับ
สร้างวิถีปฏิบัติแล้วก็วัฒนธรรมในองค์กรของตัวเองสองก็คือจะต้องสร้างแบบอย่างที่ดีเป็นผู้นำก็ต้องนำในสิ่งที่ดีให้เขาเห็นด้วยเออคุณมีความสามารถมีศักยภาพจริงคุณมีเขาเรียกว่า
ครับ
ความเป็น leadership ของการที่จะเข้ามาบริหารเครือข่ายด้วยนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีความสามารถอะไรเลยแต่คุณมายืนอยู่บนหัวเขาเสร็จแล้วให้เขาทำงานรับใช้คุณอย่างเดียวแล้วแถมไม่ไปดูแลเขาด้วยเขาจะเป็นเขาจะลำบากขนาดไหนเขาจะต้องเดินทางจะต้องไปช่วยดูแลลูกทีมจะต้องไปช่วยอบรมสัมมนาเทรนนิ่งยังไงไม่เคยไปดูแลอย่างนี้มันก็ทำให้วงมันมันเกิดปัญหาได้นะครับ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ บี วัน นะครับเรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเป๊ะอยู่แล้วเหล่าดาราและพริตตี้นิยมใช้กันมากเพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนและแอลกลูตาไทโอนช่วยบำรุงผิวพรรณให้ขาวสดใสดูดีและก็มีออร่าหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ